ความเงียบงันคือเสียงแรกที่ฉันได้ยินเมื่อก้าวเข้าสู่พื้นที่รกร้างแห่งนั้น ความเงียบที่หนักอึ้งราวกับมีกำแพงไร้รูป คอยกักเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ มันไม่ใช่ความเงียบธรรมดา แต่เป็นความเงียบที่กระซิบถึงเรื่องราวที่ถูกลืมเลือน เรื่องราวที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ใต้ผืนดิน และซอกหินของปราสาทชายแดนที่ฉันตามหามาทั้งชีวิต ฉันคือนายแพทย์อนันต์ นักโบราณคดีที่อุทิศตนให้กับการค้นคว้าอารยธรรมที่สาบสูญ หลายปีที่ผ่านมา ฉันจมดิ่งอยู่กับตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานถึงปราสาทลึกลับแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกกล่าวถึงเพียงน้อยนิดในบันทึกโบราณที่กระจัดกระจาย บันทึกเหล่านั้นมักจะใช้ถ้อยคำอุปมาอุปไมยถึง ปราสาทแห่งเสียงสะอื้นและราชินีผู้ถูกลืม ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยแรงอันไม่อาจต้านทาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันค้นพบแผนที่เก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในห้องสมุดเอกชนแห่งหนึ่ง มันเป็นแผนที่ที่ดูเหมือนจะวาดขึ้นด้วยมือในยุคสมัยที่ล่วงเลยมานานแล้ว พร้อมกับข้อความจารึกเป็นภาษาโบราณว่า จงตามรอยดวงจันทร์ยามลับฟ้า ไปสู่ใจกลางแห่งความโศกเศร้า ที่ซึ่งราชินีถูกจองจำ คำเหล่านี้ก้องอยู่ในหัวของฉันราวกับเสียงเรียก มันจุดประกายความหวัง ความเร่าร้อนในการค้นหาที่ไม่อาจดับมอด ฉันตัดสินใจออกเดินทางเพียงลำพัง โดยไม่ปริปากบอกใครถึงจุดหมายปลายทางที่แท้จริง เพราะรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง และอาจถูกมองเป็นเพียงความบ้าคลั่งของนักวิชาการผู้หมกมุ่น การเดินทางกินเวลานานหลายวัน ฉันต้องเดินเท้าผ่านป่าทึบ ปีนป่ายภูเขาสูงชันที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ บรรยากาศรอบตัวเริ่มแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้สูงใหญ่ดูบิดเบี้ยวผิดรูป ร่มเงาที่ทอดลงมาดูมืดมิด และเต็มไปด้วยปริศนา เสียงนกเสียงสัตว์ที่เคยได้ยินระหว่างทางเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงลมที่พัดหวีดหวิว ราวกับเสียงคร่ำครวญ จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันที่ 7 ท่ามกลางม่านหมอกที่ค่อยๆ จางหายไป ฉันก็ได้เห็นมัน ปราสาทปรากฏขึ้นเบื้องหน้าอย่างน่าเกรงขาม โครงสร้างหินขนาดมหึมาที่ถูกกัดกร่อนด้วยกาลเวลา บ่งบอกถึงอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองและล่มสลายในคราวเดียว มันตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา ท่ามกลางความเวิ้งว้างของชายแดนที่ถูกลืมเลือนไปจากแผนที่โลก ความรู้สึกแรกที่ผุดขึ้นมาในใจ ไม่ใช่ความปิติยินดีที่ได้ค้นพบ แต่เป็นความรู้สึกเย็นเยียบราวกับถูกจ้องมองจากเบื้องลึกของห้วงอวกาศ ฉันรู้สึกว่าปราสาทแห่งนี้มีชีวิต มีวิญญาณ และมันกำลังรอคอยใครบางคนมาเยือนมานานแสนนาน เมื่อก้าวเท้าผ่านซุ้มประตูหินที่พังทลาย ฉันสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยียกที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก แม้จะเป็นช่วงกลางวันแสกๆ แต่แสงอาทิตย์ก็ดูเหมือนจะถูกกลืนกินไปในกำแพงหินสูงชัน บรรยากาศภายในปราสาทมืดสลัว และเต็มไปด้วยฝุ่นละอองหนาเตอะ กำแพงหินเต็มไปด้วยตะไคร่มอสเขียวชอุ่ม ต้นไม้เลื้อยพันเลื้อยไปทั่วทุกหนแห่ง ราวกับธรรมชาติกำลังพยายามกลืนกินมันให้หายไปจากโลกนี้ ฉันเดินสำรวจไปตามโถงทางเดินที่ยาวเหยียด แต่ละก้าวที่เดินไป เสียงฝีเท้าของฉันดูเหมือนจะก้องสะท้อนอยู่ในความเงียบงันอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นกำลังเงี่ยหูฟังอยู่ด้วย ฉันพยายามที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยึดมั่นในเหตุผล แต่ปราสาทแห่งนี้กลับกระตุ้นสัญชาตญาณบางอย่างในตัวฉันที่อยู่เหนือกว่าตรรกะ ในช่วงเย็นของวันแรกที่ปราสาท เสียงแปลกๆก็เริ่มปรากฏขึ้นมา มันเป็นเสียงที่เล็ดลอดมาจากกำแพงเก่าๆ เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังดูเหมือนบทเพลงกล่อมเด็กโบราณที่เคยได้ยินในนิทานพื้นบ้าน แต่กลับแฝงไว้ด้วยความโศกเศร้าอย่างสุดประมาณ ฉันพยายามหาต้นตอของเสียงนั้น เดินไปตามระเบียงที่มืดมิด และห้องต่างๆที่เปิดทิ้งไว้ แต่เสียงนั้นก็เหมือนจะล้อเล่นกับฉัน มันดังขึ้นในที่หนึ่ง แล้วก็หายไป ก่อนจะปรากฏขึ้นอีกครั้งจากอีกทิศทางหนึ่ง ยิ่งดึกขึ้นเท่าไหร่ อุณหภูมิภายในปราสาทก็ยิ่งลดต่ำลงอย่างน่าประหลาดใจ ฉันห่อตัวด้วยผ้าห่มหนาเตอะที่เตรียมมา แต่ก็ไม่อาจขับไล่ความเย็นยะเยียกที่แทรกซึมเข้ามาในร่างกายได้ ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองฉันอยู่ตลอดเวลา ทำให้ฉันรู้สึกกระสับกระส่าย และไม่อาจข่มตาหลับลงได้เลยตลอดทั้งคืน วันรุ่งขึ้น ฉันตัดสินใจสำรวจพื้นที่ในส่วนที่ลึกที่สุดของปราสาท และฉันก็ได้พบกับห้องสมุดลับที่ถูกปิดผนึกไว้ด้วยแผ่นหินขนาดใหญ่ ซึ่งดูเหมือนจะไม่มีใครเปิดมานานนับศตวรรษ โดยเครื่องมือที่เตรียมมา ฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเคลื่อนย้ายแผ่นหินนั้น เมื่อเปิดออก กลิ่นอับชื้นของกระดาษเก่าและหมึกโบราณก็โชยออกมา ห้องสมุดเต็มไปด้วยชั้นหนังสือที่พังทลาย หนังสือเก่าแก่มากมายวางซ้อนทับกัน ราวกับเจตนาที่จะซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ ท่ามกลางกล่องหนังสือเหล่านั้น ฉันพบสมุดบันทึกที่ทำจากหนังสีเข้ม มันอยู่ในสภาพที่ยังสมบูรณ์ผิดปกติเมื่อเทียบกับสภาพแวดล้อมรอบๆ
เหมือนกับมีใครบางคนตั้งใจจะรักษามันเอาไว้ เมื่อเปิดออก ฉันพบว่ามันเป็นสมุดบันทึกส่วนตัวของหญิงสาวผู้หนึ่ง ลายมือนั้นประณีตสวยงามและดูอ่อนช้อย แต่เนื้อหาที่เขียนนั้นกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความอ้างว้าง เธอเรียกตัวเองว่ารณี หรือที่ชาวบ้านในตำนานขนานนามว่า ราชินีผู้ถูกลืม บันทึกของรณีเล่าถึงชีวิตของเธอในปราสาทแห่งนี้ เธอเป็นเจ้าหญิงจากอาณาจักรเล็กๆ ที่ถูกส่งมาอภิเษกสมรสกับกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยม เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างสองแคว้น ปราสาทแห่งนี้คือเรือนหอที่กลายเป็นกรงทองสำหรับเธอ ตลอดชีวิตที่อยู่ในปราสาท เธอไม่มีความสุขเลยแม้แต่วันเดียว กษัตริย์ไม่เคยรักเธอ แต่กลับมองเธอเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้น ท่ามกลางความอ้างว้างนั้น รณีได้พบรักกับแม่ทัพหนุ่มผู้ซื่อสัตย์คนหนึ่ง ชื่อว่าปกรณ์ ความรักของทั้งสองงอกงามขึ้นอย่างลับๆ ในมุมมืดของปราสาท แต่ก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาอันคมกริบของกษัตริย์ได้ บันทึกของรณีสิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน โดยมีเพียงข้อความสุดท้ายที่เลือนลางว่า ความรักของข้าจะนำความพินาศมาสู่ปกรณ์และความตายจะโอบกอดข้าไปตลอดกาล หลังจากที่อ่านบันทึกนั้นจบ ฉันรู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักๆทับอยู่ที่หน้าอก ฉันเดินออกมาจากห้องสมุดลับด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ปราสาทแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงซากปรักหักพังอีกต่อไป แต่มันคือหลุมศพของความรักและความหวังที่ถูกทรยศ ความลึกลับที่เคยปกคลุมปราสาทแห่งนี้เริ่มคลี่คลายลง แต่สิ่งที่มาแทนที่คือความสยดสยองที่แทรกซึมอยู่ในทุกอณูของอากาศ คืนนั้นเสียงสะอื้นที่เคยได้ยินแผ่วเบากลับดังชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่แค่เสียงกระซิบอีกต่อไป แต่เป็นเสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอาดูร ราวกับมีใครบางคนกำลังร้องไห้อยู่ข้างๆเตียงของฉัน ฉันพยายามที่จะลืมตาขึ้น แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกพันธนาการไว้ด้วยแรงลึกลับ ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยือกที่รดรินอยู่ข้างใบหู พร้อมกับกลิ่นหอมของดอกกุหลาบที่เริ่มเหี่ยวเฉา ซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกับที่ฉันเคยได้กลิ่นในบันทึกของรณี เมื่อแสงแรกของวันมาถึง ความรู้สึกที่ถูกกดดันก็คลายลงเล็กน้อย ฉันตัดสินใจค้นหาสิ่งที่เหลืออยู่ในบันทึกของรณี เพื่อไขปริศนาที่ยังค้างคาใจ ฉันกลับไปที่ห้องสมุดอีกครั้ง คราวนี้ฉันมองหาบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และฉันก็ได้พบช่องลับที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนหลังชั้นหนังสือที่พังทลาย ภายในนั้นมีจดหมายฉบับสุดท้ายที่รณีเขียนขึ้น มันถูกซ่อนเอาไว้เพื่อรอคอยให้ใครบางคนมาค้นพบ จดหมายฉบับนั้นถูกเขียนด้วยมือที่สั่นเทิ้ม แต่เต็มไปด้วยพลังแห่งความเจ็บปวดและแค้นเคือง รณีเล่าถึงวันที่ความลับของเธอถูกเปิดเผย กษัตริย์พิโรธอย่างรุนแรง และสั่งประหารชีวิตแม่ทัพปกรณ์อย่างทารุณต่อหน้าเธอ ก่อนที่จะจองจำเธอไว้ในหอคอยสูงส่วนของปราสาท ปล่อยให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความหิวโหยและความตายอย่างช้าๆ รณีเขียนข้อความสุดท้ายว่า วิญญาณของข้าจะไม่วันสงบสุข ตราบใดที่ปราสาทแห่งนี้ยังคงยืนหยัด ข้าจะรอคอยวันที่จะได้พบกับปกรณ์อีกครั้ง และจะสาปแช่งทุกคนที่เคยทำให้ข้าต้องเจ็บปวด เมื่ออ่านจบ ฉันรู้สึกราวกับมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านร่างกาย มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวในอดีต แต่เป็นคำสาปแช่งที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในปราสาทแห่งนี้ ฉันตัดสินใจเดินขึ้นไปยังหอคอยสูงสุดของปราสาท ซึ่งถูกกล่าวถึงในจดหมายของรณี การปีนขึ้นบันไดหินที่ผุพังเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้ เมื่อไปถึงห้องบนสุด มันเป็นห้องเล็กๆที่มีหน้าต่างบานเดียว มองเห็นทิวทัศน์อันกว้างใหญ่ของชายแดนที่ถูกลืมเลือน และที่นี่เอง ฉันก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นเยือก ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าไม่ใช่เพียงภาพหลอน แต่เป็นภาพจำลองเหตุการณ์ในอดีตที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ร่างเงาสีขาวพองแสงของหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางห้อง ผมยาวสลวยสีดำทุกปล่อยระหง มือเรียวเล็กกำลังแนบกับหน้าต่าง ราวกับกำลังรอคอยใครบางคนกลับมา ร่างนั้นคือรณี เธอไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวหรือโกรธเคือง แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้าโศกอย่างถึงที่สุด ทันใดนั้นภาพก็เปลี่ยนไป ร่างเงาของชายหนุ่มในชุดนักรบก็ปรากฏขึ้นข้างๆเธอ แววตาของเขาทั้งอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรัก รณีหันไปมองเขาด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยน้ำตา แต่แล้วภาพก็เลือนหายไป ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเงาร่างของชายร่างใหญ่ในชุดกษัตริย์ที่ดูดุดัน เขาปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความพิโรธ กษัตริย์ผลักแม่ทัพหนุ่มออกไปอย่างรุนแรง ร่างเงาของปกรณ์ล้มลง และในพริบตาเขาก็หายไปจากสายตา เสียงกรีดร้องที่โหยหวนดังขึ้นจากร่างของรณี เธอทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างหนักหน่วง ราวกับว่าโลกทั้งใบของเธอกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา
ภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับฝันร้ายที่ไม่อาจควบคุมได้ ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น
ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังงานบางอย่าง รู้สึกถึงความเจ็บปวดและความหวังที่พังทลายของรณีอย่างลึกซึ้ง หลังจากที่ภาพหลอนเหล่านั้นจางหายไป ห้องก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง เหลือเพียงความรู้สึกเย็นเยือกที่ยังคงอบอวลอยู่ ฉันไม่ได้เห็นผี ไม่ได้เผชิญหน้ากับวิญญาณร้าย แต่ฉันได้เห็นความตาย ได้ย้อนรอยความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในอดีต ได้เป็นประจักษ์พยานกับตำนานที่ถูกลืมเลือนไป ภาพของรณีที่ยืนอยู่ริมหน้าต่าง ยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำของฉัน มันไม่ใช่ภาพของวิญญาณที่น่ากลัว แต่เป็นภาพของวิญญาณที่ยังคงเศร้าๆ ร่างที่ถูกจองจำอยู่ในความทรงจำของปราสาทแห่งนี้ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ศตวรรษก็ตาม ฉันใช้เวลาอีกหลายวันภายในปราสาทแห่งนี้ ไม่ได้เพื่อการสำรวจอีกต่อไป แต่เป็นการรำลึกถึงเรื่องราวที่เพิ่งได้ประจักษ์แก่สายตา ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมตำนานของปราสาทแห่งนี้ถึงถูกลืมเลือนไป เพราะกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยมคงจะพยายามลบเลือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความอับอายของพระองค์ แต่เขาก็ไม่อาจลบเลือนความเจ็บปวดที่ฝังรากลึกอยู่ในห้วงเวลาของปราสาทแห่งนี้ได้เลยแม้แต่น้อย ในที่สุด ฉันก็ตัดสินใจเดินทางออกจากปราสาท ไม่ได้นำเอาสิ่งของใด ๆ ติดตัวกลับไป นอกจากสมุดบันทึกของรณีที่ฉันตั้งใจจะเก็บรักษาไว้เป็นความลับ และความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวที่ปราสาทแห่งนี้ได้มอบให้ การเดินทางกลับเป็นไปอย่างเงียบเชียบ ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างติดตัวฉันออกมาจากปราสาทแห่งนั้น ไม่ใช่สัมภาระ แต่เป็นความรู้สึกที่ไม่อาจลบเลือนได้ แม้จะกลับมาสู่โลกแห่งความจริงแล้ว แต่บางครั้งฉันก็ได้กลิ่นดอกกุหลาบที่เริ่มเหี่ยวเฉาโชยมาในยามค่ำคืน หรือได้ยินเสียงบทเพลงกล่อมเด็กที่แสนเศร้า แว่วเข้ามาในความฝัน ราวกับว่าราชินีผู้ถูกลืมยังคงติดตามฉันมา เพื่อให้เรื่องราวของเธอไม่ถูกลืมเลือนไปอีกต่อไป ฉันรู้ดีว่าฉันจะไม่มีวันกลับไปที่ปราสาทแห่งนั้นอีกเลย ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ ฉันจะจดจำและเป็นผู้เก็บรักษาความลับของปราสาทชายแดนกับตำนานสุดหลอนที่ถูกลืม ไว้ในใจตลอดไป และตระหนักว่าบางตำนานไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่มันคือวิญญาณที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในกาลเวลา รอคอยผู้มาเยือนคนแล้วคนเล่า ให้เข้ามาสัมผัสกับเรื่องราวแห่งความรัก ความทรยศ และความตาย ที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในปราสาทอันโดดเดี่ยวแห่งนั้น ตลอดชั่วนิรันดร์